สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ก็ไปเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ ก็ได้มาแค่นี้แหละจ้ะ เพราะว่าฝนมันตก ไปบางค่ำๆ นี่ประมาณบ่าย 4 โมง ฝนตก บัดนี้อยู่ในป่ามันมืด แนมหยังบ่เห็น ก็เลยต้องออก มื้อใหม่สิเข้าไปใหม่จ้ะ เพราะว่าเห็ดกำลังเริ่มออกแล้ว อันนี้ถ้าบ่พ้อเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือกะเฒ่าทิ้งซื่อๆ แล้วก็เห็ดเกาลัดเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังขึ้นจ่อดอกน้อยๆ อยู่ แต่รอเอาไว้สักสองสามมื้อเนาะ สัก 2-3 วัน ไปเก็บกะสิพอดีเลยจ้ะ แต่ว่าเห็ดนี่ เห็ดตัวนี้เนาะ เห็ดเผิ้งหวานตัวนี้ ดอกเฒ่าก็หลายหลายอยู่จ้ะ ก็ได้มาแค่นี้ล่ะ อันที่เอาได้ก็เอามาแค่นี้ อันใดเอาบ่ได้เฮาก็เอาทิ้งไว้ในป่า มื้อรุ่นมื้อหลังเฮาสิเข้าไปใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดนะจ้าเด้อ ก็ได้เห็ดมาก็มีเห็ดแครอท สารพัดเห็ดนั่นแหละจ้ะ เห็ดรวม แล้วก็ได้เห็ดเผิ้งหวานมานำเด้อจ้าเด้อ ก็บ่เยอะดอก ได้มาก็ประมาณนี้แหละจ้ะ พอกินพออยู่ ก็ถือว่าโชคดีละจ้ะ ในป่าก็หลายบ่ดอกคนเนาะ
ไปวัด
โอเคเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้สิทำความสะอาดเห็ด โอเค
สะอาดแล้วทำสะอาดดี
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาปรับปรุง กินเป็นแกงพะแนงหน่อยจ้ะ ไม่ได้ใส่ผัก เป็นพะแนง บัดนี้สิเอาปรับปรุงใหม่ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ เป็นบักอึ ภาษาไทยก็ว่าฟักทอง ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> ใส่ฟักทองลงไป มันก็จะได้เป็นแกงฟักทองจ้ะ เปลี่ยนรสชาติ ไม่จำเจซ้ำซาก กินเข้าไป ไม่ตายหรอก อร่อยลูกเดียว ฟักทองหรือบักอึอยู่นี่บ่ต้องปอกเปลือกมันหรอกเด้อจ้ะเด้อ แต่ในกระเวกนี่มันสิงามเด้เนาะ อันนี้ข้างนอกแม่นบ่
บ่ได้เข้าไปในกระเวก
นี่ จากพะแนงมาเป็นแกงฟักทอง
พี่แดงบ่ทันได้ลงผักชีบ่
มาตอนนี้แกงฟักทองของเราเด้อจ้ะเด้อ จากพะแนงมาเปลี่ยนแปลงเป็นแกงใส่ฟักทอง ตอนนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้วจ้ะ บ่ต้องไปปรุงรสอีหยัง ผักก็ใส่ลงไปเลย ความหอมจะอยู่ตรงนี้ บ่หอมหม่องนี้ก็สิไปหอมหม่องใดเนาะ เอาถ้วยให้พี่นะ ปิดไฟ
พอแล้ว ปานนี้ก็เริ่มหลวงพ่อหมดนะ
ถ้วยหยังก็ได้ เอามาตักแกงให้เขาเจ้ากินข้าว
ถ้วยใหญ่เนี่ย เอาทุกคน
เออ ถ้วยนั่นแหละ
เอาก็ได้ถ้วยงามเลย เอามาจากไสกัน
โอ้ย อันนี้ของ
สมบัติบ่ สมบัติทางเรื่อยบ่
เออ เลือดเด่นเขา
ไอ้แค่มันเห็นว่าไอ้แม่ แม่ แม่ อันนี้เอาเคลือบทองมาจากไส โอ้ย ของปะนางไห ของอูโรดอก
เนาะ
เออ มันบ่เป็นชุดไง ที่บอกเราอยู่ได้โอโรกันเลย
แม่น
ก็บอกเด็กว่ามันเนี่ยโอโรกันเลย ซื้อ
โอ้ย บ่ฮอดบ่มาหลอกซ้ำ
ซื้อวิสกี้ให้ดอก ก็แว่นตาสีดำ
เฮาแฮงอยากว่ามาหลอกกูแน่เด้อ บ่มาไว้ไปมิสลี
เราก็สิสบายตัวของเราแล้ว
ปานบักหอยตกน้ำ
เราบ่ห่วงหยัง
นี่จ้ะ แปลงใหม่ เรียบร้อย อาหารดัดแปลงจากอีหยังวะ จากแกงพะแนงมาเป็นแกงเผ็ดใส่ โอ้ย แกงธรรมดาเนี่ย อย่าว่าแกงเผ็ดเถอะเนาะ ใส่ฟักทอง คือว่าบักอึลงไปก็เป็นตากิน เป็นตาแซ่บคือเก่าละจ้ะ